ทุกคนเพราะว่ามาแล้วมาอีกแล้ว <laughs> มะกอกสาวกส้มตำใครอยากได้มามีเป็นต้นเลยเห็นไหมยังดกนี่ใส่ส้มตำแล้วเก็บใส่กระเป๋าก่อนใส่ส้มตำอย่างนี้เลยไปใครอยู่นามาเก็บกะเพรานามันก็ easy เหมือนเดิมแพ่บ้าก็จะอยู่ชุดออฟฟิศเหมือนเดิมเด้อเพราะว่าวันนี้ก็ไปช่วยแม่ทำงานนิดหน่อยนี่อีกนี่ต้นติ้มเลยใส่ส้มตำอย่างอร่อยเลยนะนี่
ห้าลูกก็พอแล้ว
พอได้อย่างไรเลยเด้
มา
เดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อนๆคนไหนที่อยากเห็นนั่นเนี่ยให้ดู
เพื่อนลูกนะเหลืองอ่อยเล่น
นี่นี่ต้นมันอย่างใหญ่
นี่สะเดากำลัง
สะเดาก็มี
นี่ถ่ายสะเดากำลังเป็นดอก
เห็นไหม สะเดาจะให้ดูเก็บเก็บมีสะเดาอันนี้ก็อยู่นานาอีสีแค่ไม่มีนาก็เขาแบบนาอีสีก็นาแม่
แพ้อยากมีแพ้ก็ซื้อดิ
<laughs> ให้แม่ซื้อกูคอยรับมรดกนาอีสีสะเดาอันนี้พลอยในของกูเสือลึกสะเดาสะเดาออกใหม่พลอยไหนสมกุ้งมันมีหน่อยไหมน่ะ
อืม ไม่รู้นั่นแต่ต้นมัน
ให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนาโอ้ดีลมเย็นชิวเลยมันก็จะฟินฟินหน่อยนะ
หวานใจจะตาย
นะดู
ไหนกูไปดูให้มีไหม
ดูอะไร
อันนั้นแหละ
สมกุ้งนู่นนะ
หนี
ผักหวานเอานู่นนะไปเดินไปด้วยกันไปดูสมกุ้งแต่ว่าคันขาเด้อจะบอกเดินตามไอ้สีไปทุกคนไอ้สีมันจะพาไปไอ้นี่ดูสมกุ้งดูบรรยากาศท้องทุ่งนาทุ่งนาแดนนี้ไม่มีความหมายอีสีมันจะทำช่องเหรอเด้อทุกคนไปติดตามมันหนึ่งเด้อเดี๋ยวว่าเพชรจะบอกว่าหลังว่าชื่อช่องอะไรตอนนี้มันยังคิดไม่ออก
ไม่มีดอกมีแต่ใบ
สมกุ้งไม่มีเป็นนั่นต้นสมกุ้งมีแต่ใบ
ปะ
ทุกคนอยากเห็นบ้านแพรวาไหม แพรวาจะไปถ่ายถ่ายบ้านให้ดูเด้อ ไป
แม่ยกมรดกให้แพรวาแล้ว
แม่ยกมรดกให้ นี่แหละเหตุผลที่ จะต้องกลับมาเมืองไทยรอบนี้ที่แบบเหตุผลที่ต้องอยู่คนเดียว อีกสามอาทิตย์ เพราะว่าก็ต้องมารับมรดกจากแม่เนาะ อู้พลอย แตกใส่กางเกงกูเนี่ย
อะไรก็บอกเสื้อ
เดี๋ยว ไปเดี๋ยวพาไปดู มรดกที่แม่มอบให้เด้อทุกคน ไปตามกันไป อุ้ย ทุกคน ถึงแล้วจะพาทุกคนไปดู
นี่ใบโยอย่างงาม
มรอูใบยอ มรดกที่แม่มอบให้ สมบัติแม่มอบให้ พาทุกคนไปดู แม่ เพิ่งจะโอนเลยเรียบร้อย บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งห้องนอน สามห้องน้ำ
ทั่วไปนะ
<laughs> พาไปดูแล้วก็บ้านพร้อมสระว่ายน้ำนะ นี่ไงทุกคน มีห้องครัวเรียบร้อย นี่เลย แม่มอบแม่ยกให้นี่แม่เซ็นโอนให้แล้วเรียบร้อย เห็นไหมมีห้องนอน มีพ่อมด คงครัวมีพร้อม มีสระว่ายน้ำด้วย เห็นไหม สระว่ายน้ำใหญ่มากสระว่ายน้ำกว้างกว่าสระว่ายน้ำอยู่หัวหินอีกทุกคน นี่แหละอันนี้แหละก็เป็นนี่แหละที่แพรพามาดู บ้านหลังนี้แม่ยกให้แพรเนาะ เป็นมรดก เซ็นโอนเรียบร้อย เป็นไงทุกคน ดีใจกับแพรวาเด้ง เย่แบบนี้เหรอ บ้านพร้อมสระว่ายน้ำ ที่แม่ยกให้ นี่ ให้ดูบรรยากาศท้องทุ่งนา <laughs> บ้านแพรก็จะวิวดีนะ ข้างหลังเห็นไหม อันนี้แหละเป็นหลังบ้าน วิวก็จะดีก็จะสวยนี่แหละ เป็นไงเห็นไหม ไม่สวยไม่รวยทำไม่ได้นะจ๊ะ มีบ้านส่วนตัวขนาดนี้ บนเนื้อที่ สิบห้าไร่ เดี๋ยวมากอกใส่นี่ก่อน บ้านเดียว พร้อมสระว่ายน้ำ ให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนคืนนอนก็จะลมโกกนะ ตู้สะพุงสภามีพร้อม ฮะ มีแอร์นะเด็ ตู้สะพุงตู้สภาเพียบพร้อมเห็นไหม พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ใครอยาก มาพักผ่อนก็แพรวากันมาเลยเด้อ อันนี้สระว่ายน้ำพามาดูอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมน้ำเขียวลึบ มันก็จะเลิศเลิศแบบนี้แหละ ไหน โอเคเด้อใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ติดตามให้แพรดังเด้อ อันนี้ก็จะเป็นสวนหน้าบ้านเห็นไหม ฉันยิ่งอัด YouTube ฉันยิ่งจะบ้าขึ้นอีกวันเลยเลย มีผักสวนครัวเพียบพร้อมมะละกงมะละกอมีหมด นี่ อืมแล้วไง โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนฝากไว้แค่นี้แหละเด้อใครชอบก่อนนั่นแหละอย่างที่บอกนู่นอีสีอยู่นู่น เห็นไหมเห็นไอ้สีไหม สีมันหาอะไรพ่อมันหาอะไร มันไปเยี่ยว <laughs> อีสีไปเยี่ยว <laughs> โอเคทุกคนไปไปละเด้อบ๊ายบาย